สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู ผมดัดแปลงแผงคอรถ CBR 150 มาใส่รถเวฟ125 เพื่อทำ Super Cub บังลมเป็นรถวิบากกันนะครับ ดูกันว่าผมจะทำแบบไหน พอดีผมได้กลึงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะสาธิตการใส่ และดูว่าผมจะใส่แบบไหนทำอย่างไรครับดูกันนะครับ ผมจะตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวโครงที่ว่าลูกค้านำมาให้ผมเทสลองครับ แล้วก็ตัวแผงคอผมก็กลึงแบบนี้ครับ ผมก็กลึงใส่ตัวแผงคอล่างของ CBR เชื่อมเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ผมเชื่อมเรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมใส่แล้วครับตอนนี้ยังแต่พ่นสี แล้วก็ตัวล่างก็ใส่ลูกถ้วย ตัวล่างไว้แล้วครับ ส่วนตัวบนผมก็ย่นลงมาเพื่อให้ใส่ลูกถ้วยตรงนี้ครับ แล้วก็แผงคอชั้นบนแล้วก็ล็อกน็อต อยู่บนนี้ครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะใส่แบบไหน พอดีลูกค้าไม่ได้น็อตตัวบนของแผงคอมา ผมก็เอาของ CBR มาใส่ก่อนครับ ดูกันนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้มีลูกปลายครับ ใส่เข้าไปเฉยๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็ใส่ลูกถ้วย ตัวบน สมมุตินะครับ สมมุติ ใส่ลูกถ้วยตัวบนเสร็จแล้วก็อ๋อลืมบอกไปครับ ตัวแผงคอนี่ต้องฟ้านรูนะครับ ฟ้านรูไว้ใส่กับ ตรงนี้ได้ครับ พอผมใส่ตรงนี้เสร็จ ผมก็ต้องล็อกน็อตตัวนี้ครับ ล็อกน็อตตัวนี้ ความจริงน็อตตัวนี้ผมต้องปาดออกนะครับ ผมยังไม่ได้ปาดนะครับ ปาดออกเพื่อเป็นน็อตธรรมดา แล้วก็ เมื่อปาดออกเสร็จ ผมก็ล็อกน็อตตัวนี้ ล็อกน็อตตัวนี้2ชั้นนะครับ เพื่อการคลายครับ ผมลืมปาดน็อตไปก่อนขอสาธิต เอาเป็นว่าแบบนี้ครับเข้าใจกันง่ายๆก็คือ ผมจะใส่ลูกถ้วยเสร็จแล้วก็ใส่แผงคอลงไปก่อน เสร็จแล้วล็อกน็อต2ตัวตามกันเลยครับ ตัวแรกเป็นตัวที่มีเฟืองแบบนี้ครับ ล็อกไปเสร็จ แล้วก็ตัวที่2ก็คือเป็นตัวเป็นน็อตตัวใหญ่ขันล็อกตามเพื่อให้มันแน่น เสร็จแล้วเราก็ใช้แฮนด์เดิมได้เลยครับ แค่นี้ครับจบครับ ดูกันนะครับ นะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็การดามโครงดามตัวถัง ถ้ามีเวลาวันไหนผมทำจะเอามารีวิวให้ดูครับ เดี๋ยว ผมจะ ทำคลิปเรื่อยๆครับ ได้ดูกันบ่อยๆครับ สวัสดีครับ